ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์ค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 หรือว่าเดือนที่ 5 ของปี 63 นั่นเองนะคะณได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วทั้งหมด 12 ใบแทน 12 เรื่องราว ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มค่ะ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์นะคะ ทุกยอดกด Subscribe หรือว่าทุกยอดวิวเนี่ย มันจะทำให้ณัฏฐ์มีกำลังใจมากๆเลยนะคะอ่ะโอเค เรามาเริ่มดูหน้าไพ่กันดีกว่านะคะ ไพ่ทั้ง 12 ใบที่ได้เลือกเอามาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่า ไพ่แต่ละใบจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกในเรื่องของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณ เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะคะว่าอย่างบางคนเนี่ยเกิดอยู่ในราศีกรกฎแต่ว่าอยู่ในลัคนาสิงห์คุณก็สามารถดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาควบคู่กันไปได้เลยนะคะ แล้วก็ดวงของคนบางคนเอ้ย <laughs> ดวงของคุณบางคน เอ๊ะ <laughs> เริ่มจะสับสนนะคะ ดวงของคนบางคนนะคะ อาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนพฤษภาคม ดังนั้นต้องลองสังเกตตัวเองดีๆนะคะ คือมันจะไม่ได้แน่นอนหรอกว่าโหต้องมาเร็วกว่า 1 อาทิตย์ หรือว่าต้องมาช้ากว่า 1 อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมาเร็วสักประมาณ 3 วัน 5 วัน 10 วัน อันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะคะอ่ะโอเค ใบที่ 2 ค่ะ หรือว่าตำแหน่งที่ 2 นะคะ อยู่ในตำแหน่งของการเงิน ตำแหน่งที่ 3 ค่ะ ในเรื่องของเพื่อนพ้อง ตำแหน่งที่ 4 นะคะ ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าพันธุ ตำแหน่งที่ 5 ค่ะ บุตรหลานและบริวาร ตำแหน่งที่ 6 นะคะ อุปสรรคหรือว่าอยู่ในตำแหน่งอรินั่นเอง ต่อมานะคะ ความรัก หรือว่าปัตตนิค่ะ ต่อมานะคะ คือในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวัง ไพ่ใบต่อไปค่ะ อยู่ในตำแหน่งของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าความเจริญรุ่งเรือง สุภะ กัมมะค่ะ คือการงาน ลาภะ โชคลาภ ความทุกข์ใจและความกังวลใจนะคะ หรือว่าวินาศนั่นเอง ไพ่ทั้ง 12 ใบแทน 12 ตำแหน่งและ 12 เรื่องราววางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตขยับไพ่นิดนึง เพราะบางทีแบบ หน้าจออาจจะไม่โดน ไม่ถึง ไม่ใช่ไม่โดน ไม่ถึง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ทั้ง 12 ใบวางทั้ง 12 ตำแหน่งและ 12 เรื่องราวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่แต่ละใบจะหมายความว่ายังไงบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบเลย และไพ่ทุกๆใบนะคะ สามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอ เพราะอะไร เพราะมันคือความเป็นตัวตนของคุณ มันคือจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องสังเกตตัวเองดีๆ ในทุกๆเรื่องค่ะ มันมี ผลต่อความรู้สึกของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ หรือว่าบรรยากาศโดยรวม ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องทั้งร้ายหรือว่าดีนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่าไพ่ใบแรกอย่างที่บอกนะคะ คือความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณ ช่วงนี้เนี่ยช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ฝักใฝ่ ในเรื่องของการ ในเรื่องของเทคโนโลยีอะค่ะ หรือว่าการหาข้อมูลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการที่คุณค้นคว้าอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปเรียนเสริม ไปเทคคอร์สอะไรบางอย่างนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการได้ เสริมเพิ่มทักษะการเรียนรู้ของตัวเองก็ได้ ในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณจะหาเมื่อคุณอยู่หน้าจอหรือว่าเวลาที่คุณมีเวลายามว่างนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของความ ต่างกันของวัฒนธรรม บางทีคุณอาจจะชอบในเรื่องของคนแอฟริกา วัฒนธรรมของเขาเป็นยังไงบ้าง ต่างถิ่นต่างภาษาที่คุณสนใจมากๆ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดและลึกลับซับซ้อนค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาว่างนะคะ คุณก็จะไปในทิศทางนั้นแหละ แบบที่บอกไป เพราะคุณค่อนข้างที่จะชอบในเรื่องของชอบศึกษาแล้วก็เปิดโลกอะค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้ภาษาต่างประเทศมากขึ้น ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณอาจจะได้มีเพื่อนใหม่ๆ ได้มีคนที่มาคุยๆ อาจจะแอลเอิญกันนะคะ เป็นคนต่างชาติก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต่อมาค่ะ เราอีกนิดนึงความเป็นตัวตนอีกนิดนึงนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเริ่มอยากที่จะไปเที่ยวแล้วอะอยากที่จะไปท่องโลก เริ่ม search หาแล้วว่าสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนมีอะไรบ้างควรที่จะไปหน้าไหนฤดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินได้ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะใช้เงินรู้จักคิดมากขึ้น คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก ซ้ำไปซ้ำมานะคะ กว่าที่จะใช้อะไรเนี่ยต้องคิดแบบให้ตระหนักและถี่ถ้วนมากๆเลย เพราะว่าบางทีรายได้ของคุณอาจจะมาจากช่องทางเดียว หรือว่ารายได้ของคุณลดลง มันก็เลยทำให้คุณจะ เป็นสายเปย์แบบแต่ก่อนก็ไม่ได้แล้วนะคะคือเปย์ให้ตัวเองนะอยากได้อะไรก็ซื้ออย่างอะไรแบบนี้ค่ะจะไม่ได้แล้วคือต้องคิดก่อนถึงจะซื้อหรือว่าต้องคิดให้ดีก่อนแล้วก็อะไรที่มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะไว้ก่อนก็ได้ คือดูความสำคัญของการใช้มากกว่าแล้วก็ความจำเป็นว่าจำเป็นแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งนะคะนัทรู้สึกว่าในช่วงนี้ค่ะคุณกำลังมองหาลู่ทางอะไรบางอย่างเพื่อที่จะหารายได้เสริมหาสิ่งที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมานอกจากสิ่งที่ทำอยู่เพราะคุณตระหนักแล้วว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่ค่ะมันไม่พอกับรายจ่ายหรือว่าไม่พอกับการใช้ชีวิตของคุณ ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของเพื่อนพ้องของชาวราศีสิงห์นะคะโอ้โหได้ไพ่ใบนี้ค่ะพอพูดถึงสิงโตนะคะสิงห์ก็ขึ้นมาเลยทีเดียว เพื่อนของคุณนะคะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนชอบบงการชอบเจ้ากี้เจ้าการไปสักนิดนึง กับตัวคุณเองนะกับคนอื่นนะอาจจะไม่ได้เป็นหนักเท่ากับตัวคุณแต่พอมาอยู่กับคุณปุ๊บจะรู้สึกว่าเฮ้ยเธอทำไมไม่ทำแบบนี้เธอทำไมไม่ทำแบบนั้นนะคะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความสามารถจริงๆเขาเป็นคนที่เก่งจริงๆแล้วเขาอยากที่จะให้คุณนะคะไปในทิศทางเดียวกับเขาแต่ว่าบางครั้งเขาก็ดันไม่ได้ถามความรู้สึกของเราอะว่าเราอยากที่จะเป็นในอยากที่จะไปในสายทาง สายนั้นหรือเปล่าหรือว่าไปในทิศทางนั้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะมักจะแนะนำโอกาสหรือว่าแนะนำการหาเงินหาทองหรือว่าแนะนำ connection อะไรใหม่ๆอะค่ะมาให้กับชาวราศีสิงห์อยู่เสมอ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่นัทอยากจะบอกขอย้อนกลับไปเรื่องการเงินนิดนึงต้องขออภัยด้วยคือพูด คือพอดีเพิ่งนึกได้จริงๆอะนะคะคือมันเหมือนกับว่าด้วยความที่ไพ่ตัวตนของคุณนะคะเป็นการค้นคว้าหาข้อมูลอย่างที่บอกไปว่าคุณอาจจะอยากที่จะหารายได้เสริมอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เลยมาหาข้อมูลแล้วคุณก็จะได้ไป take คอร์สเรียนเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาที่เสริมที่กำลังจะพูดถึงนะคะแล้วนัทรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดอะส่วนใหญ่แล้วอะสิ่งที่คุณกำลังจะทำอะค่ะมันจะต้องเป็นอะไรที่ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายอะในการที่จะทำสิ่งนี้ค่ะบางทีตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมีความรู้ในเรื่องของศิลปะคุณอาจจะไปนั่ง วาดเพ้นมือค่ะ ตามตลาดนัดแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าช่วงนี้เขายังไม่ได้ให้ออกไป ทำอะไรต่างๆนานานะคะคุณก็อาจจะทำเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ข้างในคุณรู้ว่าอาจจะลงทุนเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมากค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันมาจากความรู้ของคุณบางทีคุณไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนเลยแต่ว่าคุณดันมีความรู้ตัวอย่างเช่นเขาเชิญให้คุณไป ไม่ได้เชิญให้คุณไปนะคะหมายความว่าเขาเอางานมาให้คุณทำที่บ้าน อาจจะเป็นเขียนแบบหรือว่าอาจจะเป็นการออกแบบแพคเกจจิ้งหรืออะไรต่างๆนานาที่คุณมีความสามารถอยู่แล้ว นะคะก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต่อมานะคะณัฐขอพูดในเรื่องของการสื่อสารค่ะ การสื่อสารของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะสงบปากสงบคำมากพอสมควรเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าอะไรไม่พูดก็ไม่อยาก คืออะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่พูดออกไป ค่อนข้างที่จะระแวดระวังมากพอสมควร อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอะเอาส่วนหนึ่งอะเอาความคิดส่วนหนึ่งอะค่ะไปโฟกัสอยู่ในเรื่องของการหาเงิน ดังนั้นคุณก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาใส่ใจว่า จะต้องพูดให้ฉันดูดีดูเด่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่แล้วไม่สนใจแล้วนะคะ ก็คือแค่พูดในสิ่งที่สมควรที่จะพูดอะค่ะ เท่านั้นเอง แล้วก็เอาเวลาเอาสมองหรือว่าเอาแรงไปคิดหาเงินดีกว่า ดูเป็นประโยชน์มากกว่าด้วย อันนี้คือสิ่งที่ตัวชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์คิดนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าอยู่ในตำแหน่งพันธุนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม บางทีคุณหรือว่าญาติของคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการมีน้อง บางทีคุณอาจจะได้เป็นคุณอา คุณป้า คุณน้านะคะ ก็ได้เหมือนกัน อาจจะได้มีเด็กเล็กแดงอะค่ะอยู่ในบ้านเพิ่มเติมขึ้นมา หรือแม้แต่กระทั่งคุณมีโอกาสที่จะได้รับเลี้ยง สุนัขอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะในเรื่องของญาติพี่น้องบางทีอะค่ะตัวของคุณกับความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะฉุกละหุกบางทีญาติที่มาจากแดนไกลหรือว่าร้อยวันพันปีไม่ค่อยที่จะได้มาเจอหน้ากันสักเท่าไหร่ปีนึงมาหากันสักครั้งนึงอย่างเงี้ยค่ะในช่วงของเดือนพฤษภาคมคุณอาจจะได้รับข่าวจากญาติคนนี้หรือว่าอาจจะได้รับการมาถึงหรือว่าการมาหาของคนคนนี้ก็ได้ที่ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้วเขาดันมาในช่วงเวลาเดือนพฤษภาคมอะค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันอย่างบางคนไม่เคยโทรคุยกันเลยเขาก็อาจจะโทรมาหาคุณกลิ้งกลางโทรมาพูดคุยเท่านั้นเองนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของบุตรหลานและบริวารค่ะเริ่มต้นจากบุตรหลานเริ่มต้นจากคนในครอบครัวกันก่อนนะคะลูกหลานของคุณที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็สามารถนับเป็นลูกหลานได้นะลูกหลานของชาวราศีสิงห์เองอะค่ะในช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความเรียบร้อยมากพอสมควรเวลาคุณพูดอะไรไปอ่ะเขาจะฟังนะเขามองว่าคุณเป็นไอดอลเขามองว่าคุณเป็นต้นแบบเขามองว่าคุณเป็นคนใจดี แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำตามคุณนะคะมันเหมือนกับว่าคุณทำอะไรสมมติว่าเดินไปหน้าบ้านบิดขี้เกียจ2ทีอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเขาก็เดินไปหน้าบ้านบิดขี้เกียจ2ทีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาค่อนข้างที่จะเชื่อและศรัทธาในตัวในความเป็นคุณและในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นประเด็นสำคัญมากๆนะคะในการที่คุณจะป้อนข้อมูลอะไรให้เขาไปจะให้เขาเป็นคนยังไงหรือว่าจะป้อนข้อมูลให้เขาออกมา เพื่อที่จะให้อนาคตของเขาเป็นคนยังไงตรงนี้ก็มีความสำคัญมากพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของลูกหลานถ้าเกิดว่าบางทีอะค่ะ สมมุติว่ามีลูกหลานในบ้านเนาะบางทีคุณอาจจะขอเขามาจากไปขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมหรือว่า พระแม่ ต่างๆนานาที่คุณเคารพนับถือค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้ให้เขาไปไหว้ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องให้เขานึกถึงหรือว่าให้เขาไหว้บ่อยๆหน่อยนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมก็ได้แล้วก็ต่อมาค่ะ ในเรื่องของบริวารบริวารนั่นก็คือคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณตัวอย่างเช่นนะคะ ลูกน้องตีตรงตัวเลยหรือว่าคนในที่ทำงานเดียวกันแต่ว่าอายุน้อยกว่าหรือว่าคนในทีมเดียวกันแต่ว่ามีประสบการณ์ทางด้านการทำงานน้อยกว่าคุณอันนี้ก็สามารถตีเป็นบริวารของคุณได้เหมือนกันในขณะเดียวกัน เพื่อนบางคนก็ยังสามารถที่จะเป็นบริวารของคุณได้ด้วยหรือแม้แต่กระทั่งพ่อแม่อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าตั้งแต่ที่คุณเกิดมาพ่อแม่สนับสนุนส่งเสริม support คุณมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์เลยว่าคุณจะมองว่าใครเป็นบริวาร ในเรื่องของบริวารนะคะอย่างที่บอกช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความเชื่อในตัวคุณอยู่มากพอสมควรบอกอะไรไปทำแบบนั้นเลยบอก10ได้10บอก11ได้12เลยก็ได้เหมือนก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาทำด้วยความศรัทธาเขาทำด้วยความเคารพคือเขาไม่ได้ทำเพราะเขาโดนบังคับมาให้ทำอะไรเงี้ยค่ะคือดังนั้นถ้าสมมตินะว่าช่วงนี้คุณมีอะไรที่อยากที่จะให้เขาทำหรือว่าอยากจะสั่งการอะไรไปเลยแบบเนี้ยค่ะ เอาเต็มที่เลยเต็มที่ในที่นี้แบบไม่ใช่หมายความว่าโอ้โหสั่งให้เขาทำเช้ายันเย็นทำถวายชีวิตให้คุณไม่ใช่แบบนั้นนะคะ <laughs> คือเอาที่มันพอดีพอดีนะอ่ะโอเคค่ะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคของชาวราศีสิงห์นะคะมันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือมักจะไม่ได้มัน บางทีไอ้ความช่วยเหลือเหล่านั้นนะคะมันจะดันมาตอนที่คุณไม่ได้อยากได้มันแล้วหรือว่ามาเร็วเกินไปหรือว่ามาช้าจนเกินไปเรียกได้ว่ามาไม่ถูกจังหวะเท่านั้นเอง เรื่องราวมันอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วแล้วคุณแก้ไขมันจบไปแล้วหรือว่ามันพังพินาศไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงจะ เสนอยื่นมือเข้ามานะคะจะเป็นในลักษณะนี้เนาะอันนี้คืออุปสรรคของชาวราศีสิงห์เลยนะคะมันเหมือนกับว่าคือบางทีคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างอะค่ะแล้วมันกำลังจะสุดแล้วอะมันขาดแค่ตรงเนี้ยต้องการความช่วยเหลือจากตรงเนี้ยค่ะแต่มันดันไม่มาคือความช่วยเหลือดันไม่มา มันก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะไปได้ไม่สุด จะเป็นในลักษณะนี้นะคะดังนั้นย้อนกลับมาที่ไพ่การเงินและไพ่ความเป็นตัวตนของคุณนะคะคุณก็เลยอยากที่จะศึกษาเพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถในตัวคุณเองเพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะได้หาเงินเองโดยที่ไม่ต้องมายืมจมูกใครหายใจ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของ ความรักค่ะความรักพอถึง โมเมนต์ของความรักนะคะอยากจะทำเอฟเฟกต์ขึ้นมาว่าเป็นชงหัวใจขึ้นมาเลยนะคะเพราะว่าเริ่มต้นจากความรักของคนที่มีคู่แล้วก่อนกันก่อนนะคะได้ไพ่ใบนี้ คุณมีโอกาสที่จะมีน้องนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะมีนะหรือว่าครอบครัวไหนที่แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่งกันมา 3-4 ปีแล้วยังไม่มีน้องอะค่ะแล้วอยากที่จะมีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะมี แล้วก็ การมีอะค่ะอาจจะมาจากการที่คุณจำเป็นที่จะต้องไปปรึกษาคุณหมอต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่มีความรู้จริงๆในขณะเดียวกันทางด้านวิทยาศาสตร์ไปแล้วอะทางด้านสายของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ เทพเจ้าที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำอะค่ะหรือว่าศาลเจ้าตรงไหนวัดตรงไหนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำใกล้แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็สามารถที่จะไปขอได้นะคะสำหรับ ความรักของคนที่มีคู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมันเหมือนกับว่าบรรยากาศของคุณกับคู่ของคุณนะคะค่อนข้างที่จะรักกันดี ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็เหมือนกับเหมือนอารมณ์เหมือนคำปฏิญาณตอนแต่งงานนะคะว่าจะรักและอยู่ด้วยกันตลอดไปมีทุกข์ร่วมทุกข์ร่วมมีสุขร่วมสุขแบบนั้นเลยนะคะบรรยากาศดีๆนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อป่านนี้คนโสดนะคะ <laughs> มองวนไปแล้ว <laughs> ต่อมาค่ะเรามาดูคนโสดกันบ้างคนโสดนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์โสดสนิทจริงๆนะคือแบบยังไม่ได้มีใครคุยด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องเรียกได้ว่าต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะ อะไรนะที่เขาบอกว่าได้มนเวทมนต์คาถาอะไรอะอะไรนะคือไม่ได้ด้วยกลก็ต้องเอาด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละโอ้ตายขอโทษด้วยนะคะถ้าพูดไม่รู้เรื่อง แต่นึกถึงประโยคนั้นนะแต่พูดไม่ออกนะคะอ่ะนี่แหละค่ะคือช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะเขาค่อนข้างที่จะเอ็นดูและเมตตาคุณมากเป็นพิเศษมีโอกาสนะคะแล้วอย่างที่บอกไปว่าจากไพ่ใบแรกนั่นก็คือความเป็นตัวตนของคุณนะคะคุณจะมีโอกาสได้คุยหรือว่าพูดคุยกับคนคนนั้นนะคะผ่านโลกโซเชียลผ่าน IG Line Twitter ต่างๆนานาแอปต่างๆนานาอะไรแบบนี้ค่ะลองหาดูแล้วก็ขอพรไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อสำหรับใครที่โสดนะแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบ ได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าบางทีอะค่ะสิ่งที่คุณทุ่มเท แรงกายแรงใจลงไปบางทีมันดู สูญเปล่าหรือว่ามันดีคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อะไรกลับมา แต่คุณก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำมันต่อไปนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกกับเขามากกว่าที่เขารู้สึกกับคุณ ดังนั้น น่าจะไม่บอกให้คุณหยุดหรือว่าจะไม่บอกให้คุณทำต่อไปแต่ให้ถามใจตัวเองว่าไหวยังไหวอยู่ไหมถ้ายังไหวอยู่ทำไปให้สุดเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะได้ไม่ต้องกลับมาเสียใจว่าเฮ้ยรู้อย่างนี้เราน่าจะพยายามอีกหน่อยนะหรือว่ารู้อย่างนี้ฉันน่าจะหยุดนะหรือว่ารู้อย่างนี้อย่ามีคำนี้ก็คือเอาให้มันเต็มที่เพียงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องรักตัวเองมากกว่าที่จะรักคนอื่นนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพนะคะของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์ แข็งแรงดีค่ะไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของโรคติดต่อนิดนึงคือบางทีเนี่ยคนที่ฟังก็บอกโอ๊ยก็เนี่ยมันทายให้มันตรงกับสถานการณ์นะคะก็นี่เลย <laughs> ก็นี่เลยค่ะคือมันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอกับคน หลากหลายคนทั้งคนที่รู้จักเองหรือว่าคนที่ไม่รู้จักเองคนแปลกหน้านะคะดังนั้นก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนเนาะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของชื่อเสียงค่ะชื่อเสียงของชาวราศีสิงห์นะคะคุณจะได้มันมาด้วยความเจ็บปวดโอ้โหพอพูดอย่างนี้อะไรอะทำไมถึงเจ็บปวดหมายความว่า คุณต้องอดทนปลุกปั้นมันมาค่ะกว่าคุณจะได้มันมาและในช่วงของเดือนพฤษภาคม มันถึงเวลาแล้วนะคะที่จะเป็นของคุณ ยู ตายแล้วทำเสียงผิดหรือเปล่า <laughs> คือ ต้องบอกแบบนี้นะคะตัวอย่างเช่นนะสมมติถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักปั้น หรือว่าคุณเป็นนักวาดรูป หรือว่าคุณเป็นนักปรุงสารเคมีอะไรบางอย่างอะ หรือคุณเป็นนักแคสเกมก็ได้ที่ ไอสิ่งที่ณัฏฐ์พูดมาทั้งหมดทั้งมวลอะ มันไม่ใช่ว่าอยากเป็นแล้วมันได้เป็นเลยมันต้องผ่านการฝึกฝนผ่านการอดทนผ่านการเสียเวลาผ่านการพิสูจน์ผ่านการล้มเหลวอะไรต่างๆนานามาก่อนทั้งนั้น นะคะ มันถึงจะได้และในช่วงเวลานี้จงมีความสุขกับมันให้เต็มที่เพราะมันเป็นช่วงเวลาของคุณค่ะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้สิ่งที่คุณผ่านมา คุณอาจจะโดนคุณอาจจะแบบรู้สึกท้อแท้มาก่อนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อถึงเวลานั้นเมื่อเวลาที่คุณประสบความสำเร็จหรือว่าคุณเริ่มรู้ตัวแล้วค่ะว่าคุณแบบเริ่มมีชื่อเสียงหรือแม้แต่กระทั่งการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วจงจำวันที่คุณพยายามเพื่อที่จะคว้ามันเอามาให้ได้นะคะเพื่อที่จะเป็นแรงผลักให้คุณเดินหน้าต่อไปไม่ให้คุณหยุดอยู่กับที่หรือแม้แต่กระทั่งไม่ให้คุณ หลงกับสิ่งที่ได้มาค่ะ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆจริงๆตัวคุณเป็นคนที่ชอบในการเรียนรู้อยู่แล้วนะคะสำหรับชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์ค่ะ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ การงานของชาวสิงห์เองเนี่ยคุณอาจจะทำงานมากกว่า1อย่าง คุณมีงานหลัก บางทีอาจจะเป็นงานหลักๆเลยนะคะ ซึ่งเท่าๆกันพอๆกันเลยรายได้ได้มาจากพอๆกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ จาก2ช่องทาง แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าทีนี้พอมาดูในเรื่องอ๋อไม่ณัฏฐ์ขอโทษค่ะณัฏฐ์พูดผิดคือต้องบอกว่าสิ่งที่คุณรับผิดชอบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะรับผิดชอบงาน2หน้า หรือว่ารับผิดชอบควบ2ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องขออภัยด้วย พูดผิดค่ะ พูดผิด คือในเรื่องของการงานนะคะ หมายความว่า คุณอาจจะรับผิดชอบงานมากกว่า1อย่าง ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์นะจะบอกว่า คือไพ่ตอนแรกๆอาจจะกลางๆนะคะ แต่พอทำไปทำมาเนี่ย ไพ่ท้ายๆมันเริ่มดีนะ คือในเรื่องของโชคลาภอะค่ะ ของชาวราศีสิงห์เดี๋ยวณัฏฐ์ให้ดูใกล้ๆ ณัฏฐ์ไม่ได้เป็นการใบ้หรืออะไรเลยนะคะ สำหรับคนที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในตัวไพ่คุณเห็นอะไรบ้าง เห็นเลขอะไรบ้างก็สามารถซื้อได้นะคะ ในขณะเดียวกันคุณสามารถหาตัวเลขจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้แหล่งน้ำก็ได้ หรือว่าตัวเลขจากที่ที่มันใกล้แหล่งน้ำอะค่ะ ก็ได้เหมือนกัน นี่ค้างไว้นานมากๆเลยนะคะ นานมากๆเลยค่ะ ขึ้นอยู่ที่คุณเลยนะคะ ว่าคุณจะตีได้เลขอะไรบ้างจากในนี้นะคะ คือณัฏฐ์รู้สึกว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมอะค่ะ ชาวสิงห์เองอะค่อนข้างที่จะมีดวงสมพงษ์กับสถานที่ที่ใกล้แหล่งน้ำ หรือแม้แต่กระทั่งเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำอะค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เท่าที่ณัฏฐ์เห็นก็จะมีเลข2 เลข8 อันนี้ไม่ได้เป็นการใบ้หรืออะไรใดๆเลยนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะสดใสแล้วกัน ณัฏฐ์พูดแบบนี้ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของ ความทุกข์ใจและความกังวลใจนะคะ ของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์ค่ะ สิ่งที่คุณกังวลใจนะคะ คือคุณกลัวการที่คุณ อยู่คนเดียวอ่ะ คุณขี้เหงาอ่ะ แต่ว่าทั้งที่จริงๆไพ่เปิดออกมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณนะคะที่อยู่คนเดียว แต่ คุณเป็นสิงโตที่ขี้เหงา ต้องการมีใครอยู่เคียงข้าง และในขณะเดียวกันคุณกลัวความไม่มั่นคงในชีวิตมากเหลือเกิน คุณกลัวว่าตอนแก่ไปคุณจะทำยังไงกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วย ดังนั้นก็ คือเรื่องนี้มันคือเรื่องอนาคตมากๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะ กังวลใจไปมันก็ดูไม่มีประโยชน์อะไร แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะคะ ทีนี้ณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบสำหรับใครที่กำลังหางานทำอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่กำลังหางานทำอยู่ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ นี่ตอนไม่มีก็ไม่มีเลยนะ แต่พอมีเนี่ยจะมีคนติดต่อ อาจจะมี2บริษัทที่ติดต่อมาหาคุณพร้อมๆกัน ก็เกิดปัญหาอีกก็คือคุณก็เลือกไม่ได้อีกนะคะ ว่าคุณจะไปที่ไหนดี ขอแยกร่างเป็น2ร่างเลยได้ไหม <laughs> ดูเพ้อเจ้อนะคะ แต่นี่แหละค่ะ ก็ลองเลือกดีๆแล้วกัน เอาเลือกบริษัทที่ใช่ที่สุด หรือถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้จริงๆ ก็ลองดูที่สวัสดิการ หรือสวัสดิการก็เหมือนกันอีก ก็ดูที่ตรงไหนมันใกล้ไกลมากกว่ากัน นะคะ ทีนี้ขอพูดถึงในเรื่องของคนที่ทำอาชีพเสริมกันบ้าง ช่วงนี้ใครที่ทำอาชีพเสริมนะคะ ของชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์ค่อนข้างที่จะสบายๆและชิลๆค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณมีแรงฮึดเต็มที่ในการที่จะทำมัน คุณมีความสุขและคุณสนุกกับมันนะคะ คือมันอาจจะไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่หรอก แต่มันได้มันอะได้สนุกอะโหยมันดูแบบเร้าใจมากเลยอะในการที่ทำอาชีพเสริมตรงนี้อะคือบางทีมันอาจจะไม่ได้เร้าใจอะไรขนาดนั้นนั้นก็ดูพูดเวอร์ไปนะคะ แต่หมายความว่า มันทำให้คุณมีความสุขอะแล้วมันทำให้คุณไม่รู้สึกเบื่อ บางทีคุณอาจจะไปเป็นจิตอาสาเพื่อที่จะสอนคนอ่านหนังสือ หรือว่าไปอ่านหนังสือให้คนตาบอด หรือว่าไปเป็นกู้ภัยหรืออะไรต่างๆนานา มีเยอะแยะมากมายหลายองค์กรนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณถูกจริตกับตรงไหน บางทีคุณชอบช้างอย่างเงี้ย ก็ไปเลี้ยงช้าง ไปช่วยสุนัขหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วตรงเนี้ยจากสิ่งที่คุณชอบอ่ะ มันก็เลยกลายมาเป็นอาชีพเสริมของคุณ อาจจะชอบรักสัตว์มากๆ ก็เลยคิดค้นอาหารที่เพื่อสัตว์โดยตรง เพื่อสุนัขโดยตรง อย่างเงี้ยค่ะ ทำยังไงให้สุนัขมีอายุที่ยั่งยืนยาวนานมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือส่วนใหญ่อาชีพเสริมของชาวราศีสิงห์อะค่ะ ในช่วงนี้คือมาจากสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณทำมันไม่เบื่อ ก็คืองานอดิเรกของคุณ แต่ณัฏฐ์อยากที่จะพูดนิดนึงนะคะ จะเน้นไปในเรื่องของสุขภาพและการออกกำลังกายจะค่อนข้างที่จะดี ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับใครที่มี partner มีผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมลงทุน หรือ คนที่ทำร่วมกันกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมเอง ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าทำอะไรอยากทำอะไรรีบทำเลยนะคะ เพราะว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยช่างเข้ากันซะเหลือเกินนะคะ คือมันเหมือนกับว่าพอมีไอเดียอะไรอ่ะก็ดูแบบมันก็ดีเหมือนกันนะ อีกคนนึงเสนอมาเฮ้ยมันก็ดีนะแล้วน่าทำเนาะเป็นแบบนี้ค่ะดูเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย คือไอสิ่งที่ณัฏฐ์แนะนำนะคะ ว่าอยากทำอะไรให้รีบทำหรือว่ารีบตัดสินใจหรือรีบเคาะไปเลยบางทีบางเรื่องที่ลังเลใจอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะอะไรเพราะบางเดือนหรือว่าบางช่วงอ่ะมันอาจจะเกิดการที่แบบว่า เถียงกันอะคือทัศนคติไม่ตรงกันก็ได้ ดังนั้นช่วงเนี้ยอยากตกลงอะไรกันให้รีบตกลงกันไว้ก่อนนะคะมันเพราะบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวราศีหรือว่าลัคนาสิงห์นะคะ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ และนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง 12 ราศีแล้ว ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง 12 นักษัตริย์ 12 เดือนเกิดและดวงของคนทั้ง 7 วันด้วย สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ คือด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ นั่นก็คือการอ่านไพ่แบบโดยรวมและองค์กว้าง ดังนั้นคุณอาจจำเป็นที่จะต้อง หาเอาหลายๆอย่างอะทั้งดวงเดือนเกิดดวงราศีดวงวันเกิดดวงปีนักกษัตริย์มาหามารวมมาบวกกันอะแล้วก็หารค่าเฉลี่ยให้ได้เป็นดวงของคุณอย่างบางทีอะค่ะดวงทางด้านการเงินของชาวราศีสิงห์อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าดันไปดวงวันเกิดคุณการเงินมันโอเคอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะมาแบบลบล้างกันได้นะคะลองเข้าไปดูนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีดวงยังมี Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะไม่มีวันหมดอายุสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อ ได้เลยที่คุณถูกใจมันเป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวเลยนะคะเพราะว่าตัวคุณจะเป็นคนเลือกไพ่เองค่ะตัวอย่างเช่นนะคะ ณัฏฐ์หากระดาษหัวข้อ Pick a Card ไม่โอเคเจอแล้วค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะสิ่งพิเศษในตัวของคุณคืออะไรนะคะ EP ที่115สิ่งพิเศษในตัวของคุณคืออะไรลองให้ไพ่ย้ำชัดดูอีกทีหนึ่งนะคะหรือว่าการเพิ่มวิธีการเพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณอันนี้เหมาะสำหรับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนมีความรักแล้วมีคู่แล้วคนโสดหรือคนทำงานหรือแม้แต่กระทั่งการเพิ่มเสน่ห์ของคนในที่ทำงานก็ได้เหมือนกันหรือว่าระดับความเจ้าชู้ของคนคนนั้นลองเช็คดูซิว่าฮอตประหลอดแตกอะไรขนาดไหนนะคะก็สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ EP ที่116ค่ะจริงๆมีเยอะมากๆเลยนะคะ Pick a Card ไม่มีวันหมดอายุนะคะสามารถเข้าไปดูตอนไหนก็ได้เนาะสำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าณัฏฐ์พูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะบางทีอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงต้องขออภัยด้วยหรือว่าบางทีเล่านอกเรื่องไปเยอะไปนิดนึงนะคะก็ต้องให้อภัยกันนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ